สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราออกมาดำปลาที่ นี่นะครับ สมสนุก เมื่อกี้ก็ขับไปฝั่งโน้นแล้วแต่ว่าน้ำขุ่นแล้วก็มีน้าๆมาตกปลา ปลาชะโดใหญ่ได้คนละ3ตัวมีแต่ตัวละ 4-5 โลนะ ฝั่งทางโน้นเราก็เลยย้ายมาฝั่งทางนี้ เมื่อกี้ก็แวะเข้าไปหลบฝนครับฝนมาอีกแล้วเนอะ โอ้ยฝนตก กำลังมาโอ้ไปครับ เปลี่ยนชุดเตรียมอุปกรณ์เลย เดี๋ยว กล้องเปียกก่อน
เปลี่ยนชุดเตรียมอุปกรณ์เสร็จฝนก็มาเลยนะครับ โชคดีครับที่เอา กล้องใส่กรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปครับตามไปชมใต้น้ำ
ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกันครับ หมายของเราก็จะเป็นนี่นะครับดำเข้ามาตามป่าสลายนะครับ ลงมาตอนแรกมาเจอนี่นะครับ เต่านะครับ ตัวใหญ่มากครับ น่าจะโชคมันหมานครับวันนี้ หมายก็จุดนี้ก็รกมากนะครับดำตามป่าบัวป่าสลายมานะครับ จังหวะนี้เนี่ยครับปลานอนอยู่หลุมนะครับ กำลังจะลอยขึ้นมาดูคนนะครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ จังหวะนี้ก็มุดเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นแต้มแรกของวันนี้นะครับปลานิลไซส์3กิโลเลยนะครับตัวนี้ ใหญ่มากครับ ดำมาจุดนี้เจอแดงๆอยู่ด้านหน้านะครับ มีแต่หลุมปลานะครับ เรียงกันอยู่ประมาณ 3-4 หลุมนะครับ แต่ว่าปลานู่นครับอยู่หลุมไกลๆนู่นนะครับกำลังจะลอยกลับเข้ามาหลุมนะครับ แต่ว่าเห็นคนก่อนครับ จังหวะนี้ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ตอนแรกก็มั่นใจแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะยิงไกลไปหน่อยนะครับ จังหวะนี้เข้าไปดูครับปลาดิ้นแล้วก็หลุดขาดไปเลยนะครับ ดึงขึ้นมานี่เหลือแต่ลูกดอกนะครับ น่าจะโดนไม่เต็มตัวนะครับตัวนี้ครับ จุดนี้ก็เป็นป่าบัวรกมากเหมือนกันนะครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับสังเกตเห็นปลาลอยเข้ามาจ้องดูคนนะครับ วันนี้ปลากำลังจะไปแล้วนะครับแต่ก็รีบกดยิงเลยนะครับ ตัวนี้ก็แต้มที่2แล้วนะครับกดไป3ตัวนะครับ ปลาก็มีแต่ตัวอ้วนๆเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ออกจากป่าบัวมาดำน้ำลึกนะครับน้ำลึกวันนี้ก็ไม่ค่อยอยากใสเท่าไหร่นะครับ น้ำก็รู้สึกว่าจะเป็น2ชั้นนะครับ เปิดสาหร่ายเข้ามาจังหวะนี้ครับดูครับมาจ๊ะกันกับปลาพอดีนะครับ ปลาก็นอนอยู่นิ่งๆเลยนะครับ รู้สึกว่าจุดนี้น่าจะไม่ค่อยได้เข้ามานะครับเพราะว่าปลาเชื่องมากนะครับ นี่ก็ตัวที่3แล้วนะครับ ไซส์ก็อยู่ประมาณ2โลนะครับ ดำมาจุดนี้เจอปลานิลใหญ่ลอยผ่านหน้านะครับ ค่อยๆลอยไปนะครับ จังหวะนี้ก็เล็งดีๆก็กดเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าปลาก็รู้สึกว่าจะไม่กลัวคนเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ก็เกือบ3กิโลเลยนะครับ ดำมาจุดนี้ได้ยินเสียงปลาทำหลุมนะครับค่อยๆลอยตามไปนะครับแต่ว่าปลาตกใจออกไปแล้วครับดูครับ ตกใจแต่ว่าไม่ไปนะครับลอยออกไป ดูคนเฉยนะครับจังหวะนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กดไปประมาณ4ตัว5ตัวแล้วนะครับ ดำมาจุดนี้ก็ได้ยินเสียงปลาทำหลุมอีกแล้วครับ แต่ว่ากำลังดักทางอยู่นะครับ นี่นะครับข้างหน้าเป็นแดงๆนะปลากำลังจะลอยออกไปนะครับ จังหวะนี้ก็ไม่รอเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ดำมาจุดนี้น้ำตื้นๆนะครับ ประมาณแค่เมตรเดียวนะครับ แต่ว่า มีหลุมปลาอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ว่ายังมองไม่เห็นตัวปลานะครับ นี่ครับขึ้นไปหายใจแล้วก็ดำลงมา ใหม่นะครับ นี่นะครับมี2หลุมเลยนะครับ อยู่ข้างๆกันเลยนะครับ แต่ว่า ยังไม่เจอปลานะครับ นี่ครับดำมาจุดนี้ครับ ปลาอยู่นอกหลุมนะครับ จังหวะนี้ก็ยิงเข้าไปเลยนะครับ ปลาก็แอบอยู่ในป่าสาหร่ายเลยนะครับ ตัวนี้ก็จำไม่ผิดก็น่าจะประมาณแต้มที่6แล้วนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอนี่ครับ กระสอบอะไรก็ไม่รู้ครับ กระสอบน่าจะประมาณ กระสอบ 50-60 โลเลยนะครับ กระสอบใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีมัดปากถุงแล้วก็มีอะไรถ่วงไว้นะครับ จังหวะนี้ก็ ไม่อยู่แล้วนะครับ ขึ้นน้ำเลยนะครับ ตอนขึ้นนี่นึกว่าปิดกล้องนะครับ แต่ว่าเปิดกล้องนะครับ แล้วก็ ดำลงมาก็มาเจอปลานะครับ แต่กดอีกทีนะครับ นึกว่าปิดกล้องนะครับ ปลาก็ลอยเข้ามานะครับ แต่เข้าใจผิดนะครับ ไปกดปิดกล้องนะครับ นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับ
โอ้ ตัวใหญ่ครับ
มีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้โหผลงานวันนี้ <laughs> ดูครับ มีแต่ โอ้ไซส์น่าจะประมาณ3 กิโลนะครับตัวนี้ ตัวเล็กสุดก็น่าจะประมาณไซส์2นะครับ นี่มีแต่ใหญ่ๆเลยนะ โอ้ โอ้โหผลงานครับ ปลานิลใหญ่ครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดู <laughs> ไซส์นี่ตัวนี้ประมาณ3โลครับ เกือบ4โลได้อยู่ตัวนี้ แต่มันเป็นตัวปลาหลุมนะตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณ3โล3 4 3 5นั่นแหละ นี่ครับไซส์2โล นี่ก็เกือบ3โลนะครับโอ้ใหญ่มาก นี่นะครับ โอ้ดูครับ ใหญ่มาก ฉายเดียวครับวันนี้ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ได้ปลาครับ ไปวนอยู่ตรงนู้น มี นานามาตกปลาชะโดย แม่คอกวนไปวนมาปลาก็โอ้ปลาไม่เข้าเลย <laughs> มันมีคอกปลาชะโดวน เขาไล่ตีคอกกัน ก็เลยมาเจอปลาอยู่อีกจุดหนึ่งในป่าลกๆนี่ เกือบแห้วครับ นี่ก็ วนยิงเอา โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ก็เกือบ3โล น่าจะประมาณ เกือบ3นั่นแหละ3โลนั่นแหละ นี่นะปลานี่ไม่ปลาไม่หลุด3ไม่หลุดไซส์2สักตัวนะครับตัวนี้ก็ประมาณ2โลนะครับนี่ตัวนี้ก็โอ้ ใหญ่ๆผลงานนี่ก็ สวีมา65นะครับ เติมลมอ่อนๆยิงขาดไปตัวหนึ่ง น่าเสียดายอยู่ตัวนั้นก็น่าจะประมาณไซส์ตัวนี้แหละ ยิงขาดไปโดนแผงหลังตรงนี้ ลีลาเยอะ <laughs> ไปครับวันนี้ก็หมานอยู่ ไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากนานากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ โอ้6 แต้ม ประมาณ20โล <laughs> ใหญ่จัด